สวัสดีครับ นิพลอุบล Channel ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามด้วยครับเด้อ อันนี้คือปั๊มน้ำที่เป็นเจาะน้ำบาดาลครับผม ก็ใส่ ซัมเมอร์น่ะดึงขึ้นมา คือตอนนี้ใส่บ่ได้ใส่น้ำประปาครับผม ในบ้านทั้งเบิดนี่ใส่น้ำของเจาะเองครับผม บัดที่นี่ก็เกี่ยวกับถ้ารดน้ำต้นไม้นี่คือ ก็ใส่น้ำนี่คือกันครับผม ใส่น้ำนี่แน่ใส่คู่ถัง ซอยน้ำแน่ ในตรงบ่อปลาครับผม นี่เราก็ใส่บัดที่นี่ก็ใส่ท่อ คือกระจายไปหลายจุดครับผม พอไปสุดแล้วก็เฮ็ด ตัวที่เนาะเฮ็ดตัวที่เฮ็ดเป็น สามแยกตัวทีคือต่อสายไปหลายเวลาเพราะว่าเวลาถ้ารดน้ำนี่ รดน้ำรอบๆสวนนี่คือ บ่ต้องดันน้ำไปเข้า แท่งน้ำเฮานะครับผม บ่ต้องดันน้ำไปที่ถังเก็บน้ำก็คือ เพราะว่าตรงนั้นปั๊มมันก็สิไปใส่งานอีกที่หนึ่งคือบ่ต้องไปให้ปั๊มตรงแท่งน้ำเฮาใส่งานคือดันออกจาก น้ำบาดาลแล้วก็ เนี่ยครับผม อย่างยิ่งน้ำออกเลยนี่ มันก็สิออกได้ทีละ 2-3 หูนี่ออกได้สบายครับผมเพราะน้ำมันแห้งก็ยิ่งดันไปหุ่นเลยพุ่น พอดันไปสู่หุ่นก็เป็นสามแยกตัวที่ก็ ออกซ้ายขวาได้ครับผม ก็ดันออกซ้ายขวา ตรงนี้ก็เช่นกันนี่ ตรงนี้ผมมาฮอดนี่ก็เป็นตัวที่นี่ก็ดันออกซ้ายขวาคือกันทั้งหุ่นก็คือกันครับผม ก็ สายยางก็ อาจจะเพิ่มแน่ตามจุดต่างๆครับผมเพราะว่าสายยางแต่มัน ส่วนมากต้องเลี่ยงตรงไว้เพราะว่าถ้ามันพับน้ำมันดันแห้งโพดนะครับผม ต้องจัดระบบน้ำให้ได้เป๊ะเลย ต้นไม้ต่างๆนี่แหละครับผมก็ ปลูก หลายชนิด ก็เพื่อเป็น ให้มันดู เป็นระเบียบสวยงามนำแล้วมันก็กินได้นำครับผมนี่ ทั้งแถบทั้งเบิดนี่คือกินได้เบิดเลยนี่บักมีขนุนครับผมสะเดา มะรุม ฝรั่ง มังคุดลิ้นจี่ลำไย นี่แหละครับผม เป็น สวนเกษตรผสมผสานครับผม ส่วนรอบๆบ่อก็สิคือกัน ก็สิมีต้นแคต้นมะขามต้นอิหยังหลายๆอย่างนะครับผมนี่ต้นมะเขือนี่ก็ปลูกบักพริก ก็บ่ต้องให้น้ำดันเข้าไปที่แท็งก์เฮาครับผม แท็งก์เฮาก็เอาไว้ใช้อย่างอื่น ใช้ในบ้าน ใช้เกี่ยวกับการใช้ในบ้านต่างๆครับผมนี่ อันนี้เฮาไว้ใช้ประโยชน์ในบ้านเฮา แต่ว่าถ้ารดน้ำเฮาดันออกนี่เลย ดันออกตามนี่เลยครับผม ก็แค่สลับก๊อกนี่แหละครับผมนี่ แค่สลับก๊อกน้ำ ถ้าดันรดน้ำ ถ้ารดน้ำก็ต้องปิดตัวนี้ แต่ว่าถ้าดันเข้าบ้านก็เปิด ตัวนั้นก็ปิดครับผม ก็บ่ยุ่งยากปานใดครับผม แต่ว่าต้องทวนให้ดีแค่นั้นเอง อันนี้ผู้ใดมาปิดไว้นี่ <laughs> อันนี้มันต้องเปิดเข้าบ้านเด้นี่ ขอบคุณครับผม โอ้ยเนาะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผม